สี่ปีที่รอคอยไอคิวได้ถอดยางฟันแล้วทุกคน เย้เย้ถอดออกแล
ถอดออกแล้้ว
ว ดีใจด้วย
เย้
เย้ค่ะ ถอดยางฟันแล้ว
เหมือนรับปริญญาเลยจ้ะเนี่ยเอาปริญญาไปสองใบนะจ๊ะ
นี่ค่ะ
ไป สองตอนนี้นี่มีโปรรีเทนเนอร์ด้วยนะคะ
ยังไงคะ
ยังไงคะพี่เก๋บอกสิคะอ้าปากค่ะ
ครับ ตอนนี้มีโปรรีเทนเนอร์ชิ้นละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เลือกสีเลือกลายได้
เฮ้ยเอาดี
จริงไม่ล้อเล่น
สวยมาก
โอเค
ไงคิว เสร็จแล้ว
มันมันแบบว่า พูดไม่ค่อยชัดอ่ะ ไม่ค่อยชิน เหมือนอมอะไรไว้อ่ะ
มึงจะอมไว้อะไร มันมีแค่เลมึงพูดแบบปกติดิ
<laughs> ก็มัน ไม่ถ้ามีเหล็กเฉยๆไม่เท่าไหร่แต่มันมีอัน ข้างในอ่ะมันเหมือนแบบจะอ้วกอ่ะ
มันปกติ เธอต้องรู้สึกแบบปกติสิ เออ
ปกติยังไงอ่ะมันเหมือนแบบว่ามีอะไรอยู่ในปากอ่ะ
มันไม่มีอะไร
เหมือนอมอะไรไว้อ่ะ
ไม่ต้องเกรง
มันเลยเก่ง มีใครพูดไม่ซ้ายเหมือนผมไหม มันเหมือนแบบว่าเอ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 ไม่ธรรมชาติอะ